ครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ ทุกคนเห็นวิดีโอด้านล่างนี้ไหมครับ มันคือเครื่องทำน้ำแข็งไสเนาะเป็นเครื่องบดน้ำแข็งให้น้ำแข็งเนี่ยมันเป็นเกล็ดหิมะนะครับ เพื่อที่เราจะมาใช้กินกับเครื่องดื่มหรือว่าทำเป็นน้ำแข็งไสนะครับ ผมอยากจะรู้นะว่ามันจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับ ทุกคนอยากรู้ไหมโอเคครับ ไปดูกันเลยครับ ไปดูเลย มาแล้วครับทุกคน
กล่องเต็มบ้านแล้วเนี่ย น้ำแข็งก็จะใส่ตรงนี้ แล้วมันก็จะออกมาตรงนี้นะครับ โอเค อันนี้อะไร นี่อะไร อ๋อ น่าจะเป็น นี่ครับถ้วย นี่นะครับ น้ำแข็งมา ชึบเทลงไปเลยนะครับ เอาแค่นี้พอนะฮะ <coughs> มาดูกันครับ ผมจะปั่นให้ทุกคนดู ก็ล็อกไว้นะ ล็อกไว้นะครับ แล้วก็ปั่น ทุกคน ผมจะให้ดูนะครับ เนี่ยฮะ
นี่ครับทุกคน ละเอียดมากเลยนะครับ ก็ถือว่าละเอียดมากเลยเนาะเนี่ยฮะ ทำน้ำแข็งนะครับ โอเค ปั่นอีกทีนะฮะเดี๋ยวผมจะปั่นให้ดู นี่ครับทุกคน
ครับทุกคน กับเจ้าตัวนี้นะครับ คะแนนเต็ม10ผมให้10นะครับให้10เลยใช้ได้จริงนะครับน้ำแข็งก็อย่างเงี้ย นุ่มอร่อยนะครับ
โอเคครับ ลองของในตัววันนี้ก็สวัสดีครับ อย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะครับ ครับ บ๊ายบายไปแล้วครับ